สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลินนะครับ วันนี้กลับเข้ามา แก้ไขในทุเรียนแปลงนี้อีกเช่นเคยนะครับ ใครที่จำได้นะทุเรียนพื้นที่หนึ่งไร่ที่ว่าร้อยกว่าต้นที่มันมีปัญหานะครับ วันนี้เข้ามาเป็นครั้งที่สองเดี๋ยวจะพามาดูว่า แก้ไขอะไรยังไงบ้าง ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่ที่ทำการแก้ไขไปเรื่องของวงน้ำนะครับ วงน้ำเพราะว่าเป็นวงน้ำตั้งแต่ปลูกเลย ก็คือเป็นหัวงูเห่าพ่นเข้าที่โคน นะครับพ่นเข้าที่โคนอย่างเดียวทำให้น้ำมันไม่กระจายเป็นวงกว้าง ก็เลยแก้ไขโดยการ เปลี่ยนหัวน้ำใหม่เป็นหัวเหวี่ยงนะครับ จากหัวพ่นเป็นหัวเหวี่ยง ให้ได้น้ำวงกว้างมากขึ้นนะครับ วงกว้างมากขึ้นเพื่อที่จะ ให้ระบบรากเดินได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีการแต่งกิ่งแต่งอะไร กิ่งที่มันไม่สวยออก กิ่งที่มันเหมือนจะไม่เจริญเติบโตนะครับ แล้วก็บวกด้วย ตัวธาตุรวมนะครับธาตุรวม ไปเดี๋ยวพามาดู สภาพต้นตอนนี้หลังจากที่ ไม่มียอดเลยนะครับ ไม่มียอดจะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้วเดี๋ยวพามาดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ ไปไปดูกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ประเดิมต้นแรกนะครับ ยอดออกมาโอ้สวยนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบวันสิบกว่าวันนะครับสิบกว่าวันยอดก็ออกมาประมาณนี้แหละนะครับ สวยอยู่ สิบถึงสิบสี่ วันนี่แหละ บางต้นนะครับ ประมาณนี้ส่วนบางต้นก็ ออกมาเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้เข้ามาจัดการระบบรากด้วยพรวนดินนะครับพรวนดินรอบๆ ไปไปดูกันต่อนะครับ ต้นนี้ก็ สอแววยอดกำลังเดินนะครับ ยอดกำลังออก มาดูทรงต้นนี้กันบ้าง นี่เห็นไหมครับ ยอดก็กำลังออก ต้นนี้ก็ แต่งกิ่งแต่งอะไรออกไปเรียบร้อยนะครับ เหลือกิ่งนี้ไว้เป็นต้นหลัก เดี๋ยวจะให้ดูข้างล่าง ครับแต่จะให้ดูข้างล่าง นี่ ดินเป็นแบบนี้นะครับ เป็นดินที่เอามาถมดินก้นบ่อมาถม พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับทำกำแพงรอบทุกสีทิศทาง แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ต่ำแล้วก็ถมขึ้นมา ดินเนี่ยจะเป็นก้อนหินเป็นอะไรซะเยอะแยะ เป็น เป็นหินนะครับ ไม่เหมาะไม่เหมาะกับการเจริญเติบโตของต้นไม้หรอก แต่ว่าก็อยากปลูกไว้ดูนะครับ ก็อยากมีสวนทุเรียนบ้างเนาะ นี่ดูดูดูต้นนี้ดูยอดเขาออกมาใหม่นะครับ เห็นไหม เนี่ยบ่งบอกว่าระบบราก เดินแล้วนะครับ ระบบรากเดินแล้ว ดูข้างบนนู้น ข้างบนผมก็ขึ้นไปตัดยอดออกนะครับ เพราะว่ายอดเนี่ยโดนแมลงกัดกินยอดแทะยอดไปไม่สวย ก็เลยทำทรงใหม่นี่ ตัดยอดออกเห็นไหมครับ มียอดออกมาสองยอดก็จะเลือกไว้ยอดใดยอดหนึ่ง รอดูก่อนว่ายอดไหนแข็งแรง ก็เอายอดนั้นไว้นะครับ ดูสภาพแต่ละต้นนะครับ ดูไม่ได้เลยนะ เนี่ยก็มาตัดแต่งกิ่งออก ใบก็เริ่มมีสีสันขึ้นมาหน่อยนึงบวกกับ อ่าเค็มด้วยเค็มปุ๋ยทางใบ ที่ดูแลคนก่อนนะครับ ที่เจ้าของดูแล ต้นมันไม่ขึ้นน่ะเพราะว่าระบบรากมันไม่ดีด้วยดูแลไม่ถูกวิธีก็ฉีดแต่ปุ๋ยทางใบเยอะไปหน่อยนะครับ นี่เลยไหม้ไปเลยนะครับ ดูต้นนี้กันบ้าง อ้าวฝั่งนี้โดนลมตีนะครับใบก็ไม่มีเห็นไหมดูยอด นี่ มีได้น้ำนะครับได้น้ำใหม่ทำหัวน้ำใหม่ได้ปุ๋ยทางใบเข้าไปช่วยนะครับบวกกับมีการพรวนดิน นี่แหละ ระบบรากก็เดินดีเลยนะครับ เห็นไหมดูยอด ตัวนี้ฉีดธาตุรวมนะครับธาตุรวมอย่างเดียว กับยาแมลงนะครับส่วนฮอร์โมนตัวอื่นยังยังไม่ได้ใช้นะครับยังไม่ได้ใช้พวกฮอร์โมนจิ๊บยังไม่ได้ใช้รอดูอาการก่อนเนาะถ้าเกิดมันแทงยอดไม่ดีเราค่อยใช้ฮอร์โมนแต่ถ้าเกิดมันแทงยอดดีเราก็ใช้แค่ธาตุรวมก็พอนะครับนี่ก็ ร้อยต้นหมดธาตุรวมไปประมาณสัก ครึ่งลิตร ครึ่งลิตรฉีดชโลมลงดินด้วยนะชโลมลงดินด้วย ดูยอดต้นนี้สินู่นนะข้างบน นะครับเห็นไหม นี่ออกยอดมาใหม่สวยนะครับสวยสวยหน้าที่เราก็เก็บใบให้อยู่แล้วทีนี้ เก็บใบให้อยู่นะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่จะมาทำเพิ่มเติม ก็คือมาใส่ปุ๋ย นะครับมาใส่ปุ๋ยทางดินเพราะว่าเราดึงใบเขาออกมาแล้วนะครับเราดึงใบเขาออกมาแล้วทีนี้เราก็มาเติมปุ๋ยทางดินปุ๋ยทางดินวันนี้จะใส่เป็น มีขี้ไก่แกลบนะครับนี่พระเอกของเรานะครับขี้ไก่แกลบใส่ใส่เพื่อที่จะ ฟื้นฟื้นดินปรับปรุงดินนะครับเดี๋ยวจะคุยไปด้วยพาเดินไปดูต้นที่มันโซนที่มันไม่ค่อยสวยด้วยนะครับ ใส่ขี้ไก่แกลบเพื่อที่จะล่อไส้เดือนล่อระบบรากออกมานะครับทำให้ดินมันมันโปร่ง แล้วก็ ผสมกับเคมีนะครับผสมกับเคมีสูตรยี่สิบแปดนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ต้นหนึ่งประมาณสักสองกำมือนะครับแรกๆยังไม่ใส่เยอะนะเพราะว่าต้นมันไม่ต้นมันไม่สวยอะเห็นไหมครับนี่ได้ได้ยอดใหม่ เจ้าของสวนดีใจแล้วนะครับเจ้าเจ้าของสวนดีใจแล้วหลังจากที่ทุเรียนโทรมมานานนะครับ เจอเร่งรากกระชากใบกระตุ้นใบสักหน่อยนะครับออกมาเพียบเลย นี่ นะครับ การที่ทำให้ทุเรียนแตกยอดเนี่ยมัน มันมีหลายปัจจัยนะ หนึ่งเรื่องของการทำระบบน้ำใหม่ด้วยแปลงนี้คือคือเหวี่ยงน้ำวงกว้างเพื่อให้ ถึงปลายรากฝอยหรือว่าให้รากฝอยเขาเดินดีนะครับสองมีการ ตัดแต่งกิ่งตัดแต่งกิ่งกิ่งที่ไม่สมบูรณ์กิ่งที่กินพลังงานเฉยๆกิ่งกิ่งที่ไม่โดนแสงแดดอย่างเงี้ยตัดออกไปกิ่งไหนที่ แห้งนะครับแห้งปลายแต่ว่า ตรงแถวๆโคนๆนะยังไม่แห้งโคนๆกิ่งยังไม่แห้งไอ้นั่นผมก็ตัดออกเพราะว่าดูแล้วไม่มีอนาคตนะครับตัดออกไปแล้วก็มีการฉีดปุ๋ยทางใบเรื่องของธาตุรวมเข้าไปธาตุรวมเนี่ยจะเป็นเอ่อ เป็นธาตุอาหารน่ะที่เขารวมมาไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียมแคลเซียมโบรอนนะครับซึ่งอันที่จริงมันก็ไม่ครบหรอกผมเอามารวมเองนะครับมันถึงจะครบมันก็เลยกลายเป็นธาตุรวมนะครับตัวนี้เผื่อใครที่ที่อยากเอาลองไปใช้ดูเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้นะครับทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ก็ลองเอาไปเอาไปฉีดที่สวนดูมันก็ช่วยได้อยู่นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ยั่งยืนหรอกเพราะว่ามันเป็นปุ๋ยทางใบตรงนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ทางที่ยั่งยืนที่สุดเนี่ยแหละทำทุกอย่างที่ผมกล่าวมาเลยคือการพรวนดินเปลี่ยนหัวน้ำใหม่มีการเสริมปุ๋ย ทางใบทางดินช่วยเสริมอินทรีย์ช่วยนะครับทำให้ดินมันโปร่ง ดูต้นนี้ เผื่อใครเคยเจอนะเห็นไหมครับยอดที่มันเป็นใบอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยใบแบบเนี้ย นะครับ เผื่อใครเคยเจออ่ะที่มันแบบ เหลืองๆแบบเนี้ยใบเหลืองๆบ้างอ่ะในสวนมีอยู่ประมาณสัก ต้นสองต้นเนี่ยบางส่วนก็เจอนะครับ ผมก็จะแก้ไขโดยการหว่านโดโลไมต์พิเศษนะต้นแบบเนี้ยเหมือนมันขาดแมกนีเซียมหรือขาดพวกธาตุสังกะสีหรือ ไนโตรเจนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะขาดสารอาหารนั่นแหละระบบรากไม่ดีนะครับผมก็แก้ไขโดยการพรวนดินแล้วก็ต้นนี้พิเศษหน่อยก็จะเติม พวกโดโลไมต์นะครับโดโลไมต์ ผมไม่ใส่ยิบซ้ำนะตัวนี้ไม่ใส่ยิบซ้ำยิบซ้ำมันมันเหมือน ธาตุอาหารมันไม่เยอะเท่าโดโลไมต์โดโลไมต์มีแมกนีเซียมด้วยนะครับผมชอบโดโลไมต์มากกว่ายิบซ้ำนะส่วนตัวก็โดโลไมต์หว่านลงมันปรับสภาพดินด้วยนะครับปรับสภาพดินด้วย แล้วก็ตัดแต่งกิ่งพรวนดินนะครับเติมอินทรีย์วัตถุเนี่ยดูดูดูเขาได้ยอดใหม่ หลังจากที่ตัดออกไปนี่ครับนี่ เห็นไหมนี่นี่ ตัวนี้คือรอยตัดนี่ครับนี่มีรอยตัดออกเนาะ ตัวนี้ก็ยอดใหม่ที่เขาขึ้นมา ก็จะเอายอดนี้เป็นกิ่งประธานขึ้นมานะครับเป็นกิ่งประธานขึ้นมาไป มาดูต้นนี้ ต้นนี้ยิ่งจะตายนะครับ เห็นไหม เหมือนจะตายแหล่ไม่ตายแหล่แต่ก็ได้ใบใหม่ออกมา นี่ได้ยอดออกมา ทุกกิ่งแหละนะครับนี่ นี่ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าระบบรากเดินแล้วนะครับ ระบบรากเริ่มเดิน ช่วงฟื้นต้นนะครับช่วงฟื้นต้นแปลงนี้เนี่ยให้น้ำอยู่เช้าเย็นนะเช้าเย็นเลยนะครับเช้าเย็นเช้าเย็น ผ่าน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 ต้นนี้ ต้นนี้ตอนตอนที่มาดูที่แรกเนี่ย ใบเหลืองนะครับใบเหลือง ก็เริ่มออกใบใหม่แล้ว ต้นนี้ก็น่าจะตายแล้วแหละนะครับแต่ก็ยังไม่ตายนี่ยังมาได้อีกนะครับ แล้วก็มาดูอีกต้นหนึ่ง คือใบ ใบเนี่ยไม่เหลือสักใบแล้วแหละผมก็เลยคิดว่าอ่ะ ตายก็ตายก็ลองดูนะครับ ปรากฏว่า มันออกใบนะครับดูดิ ไม่มีใบสักใบเลย ไม่มีจริงๆนะ แต่ท่านผู้ชมดูใกล้ๆผมจะให้ดูใกล้ๆเห็นไหมครับ นี่ <laughs> ออกยอดใหม่นะครับ ออกยอดใหม่น่ารักมากเลยไม่เอาหรอกนะครับแต่ไม่เอาหรอกมัน ทำเล่นๆเฉยๆนะครับผมมา พรวนดินรอบๆเลย พรวนดินรอบๆแล้วก็ตัดแต่งกิ่งเอาน้ำใส่เยอะๆนะครับให้น้ำเยอะๆแล้วก็เอาธาตุรวม ผสมน้ำราดโคนเลยนะครับซึ่งมันไม่เหมาะหรอกผมทำเล่นเฉยๆนะครับทำให้ดูเฉยๆทำไปแล้วมาบางทีเดี๋ยวมันจะเค็มปุ๋ยนะครับเค็มปุ๋ย โอ้โห ดูต้นนี้นะครับ ฝั่งนี้คือ โดนลม นะครับแล้วก็เจ้าของเดิมนะเจ้าของเดิมนะครับมีความเข้าใจผิด เรื่องของปูนขาวนะครับนี่ ปูนขาวที่เขาทาหน้ายางอ่ะเอามาชโลมต้นไว้นะครับ อ่าชโลมเนี่ยไม่ได้ชโลมไม่ได้ทาจุดที่เป็นเชื้อรานะ จุดที่เป็นรอยหนอนเจาะคือหนอนยังเจาะเป็นน้ำเยอะมากๆแล้วก็เอาปูนไปอุดไว้พออุดไว้แล้วเนี่ยทำให้หนอนมัน มันยิ่งไปหน้าเรื่อยๆนะครับคือมันไม่ได้ฆ่าหนอนนะน้องก็เจาะของเขาไปก็เกือบตายนะครับ ก็เกือบตายหันรอบต้นเลยผมก็เอามาขุดปูนออกแล้วก็กำจัดพวกหนอนออกนะครับ ไปไหนอีกอ่ะ น่าจะครบแล้วนะครับครบแปลงแล้วแหละ ต้นนี้ดูยอด อืมสองสัปดาห์นะครับสองสัปดาห์เป็นอันพอใจนะครับ นี่ โอ้แดดร้อนนะ เห็นไหมยอดเนี่ย แล้วก็ มีอีกต้นหนึ่ง เป็นต้นเล็กๆนะครับไม่มีใบเหมือนกัน ไม่มีใบเหมือนกันผมก็ลองทำ อ่า พรวนดินให้น้ำแล้วก็เอาธาตุรวมผสมน้ำลงดิน นี่ เป็นไงครับ สุดยอด <laughs> ใบมานะครับ ดูดิ ใบมาทั้งต้นเลยนะครับ แต่ น่าจะรอดแล้วแหละนะครับน่าจะรอดแล้วต้นนี้ หลายๆท่านก็สงสัยธาตุรวมมันไม่ได้เป็นยานะครับ มันไม่แก้ปัญหาไอ้เรื่องพวกเป็นโรคเป็นอะไรนะครับธาตุรวมมันเป็นปุ๋ยทางใบนะครับ เป็นปุ๋ยทางใบ ซึ่งธาตุรวมเราหาได้จากไหน เราเดินไปร้านขายยานะครับ มองดูข้างๆฉลากเขาจะเขียนว่า ธาตุรองเสริมหรือธาตุอาหารรวม นะครับ นั่นแหละ มันจะเป็นธาตุอาหารที่มีอย่างละเล็กอย่างละน้อย แต่ว่ามันผสมรวมกันอยู่ในขวดเดียวกันนะครับผมจะชอบใช้ธาตุรวมมากกว่าธาตุเดี่ยวๆนะ ธาตุเดี่ยวๆเนี่ยผมจะใช้ในกรณีที่จำเป็นอะนะครับ อย่างเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมเนี่ย ผมก็ใช้ในกรณีที่จำเป็น อย่างเช่นแมกนีเซียมก็ช่วยให้ใบเขียวสร้างคลอโรฟิลใช่ไหม ส่วนสวนไหนที่ใบมันเหลืองเนี่ย ก็อาจจะเสริมแมกนีเซียมในกรณีที่เหลืองเพราะขาดแมกนะ ไม่ได้เหลืองเพราะขาดน้ำนะครับ เราอาจจะเสริมแมกนีเซียมเข้าไปช่วย แล้วก็สวนไหนที่แบบดูใบเล็กๆ ใบเรียวๆนะครับแทงยอดไม่สวยเงี้ยเราก็อาจจะเสริมแคลเซียมโบรอนเข้าไปนะครับ มันก็จะมีในเรื่องของใบที่ขยายใหญ่ขึ้น นะครับ ใบขยายใหญ่ขึ้น ยอดแตกยาวขึ้นนะครับ เพราะว่าแคลเซียมเนี่ยจะช่วยในการแบ่งเซลล์ขยายเซลล์นะครับ ช่วยในการแตกยอดที่ดี พวกนี้แหละนะครับ ประมาณนี้เนาะ เรื่องของส่วนนี้พาเข้ามาชมดู เดี๋ยวรออีกประมาณสักเดือนหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกนะ แปลงนี้ ผมว่าน่าจะ โอ้น่าจะโอเคอยู่ เพราะว่าแปลงนี้ผมตั้งใจเทครับผม
ทำมากนะครับ
วันนี้ก็ ผมจะ ออกจากแปลงนี้เนี่ย ประมาณสักตอนเย็นนะครับ ถ้าเกิดมีเวลาจะมาถ่ายวิดีโอให้ดูอีกนะครับ หลังจากที่ทำเสร็จหมดแล้วเนาะ เดี๋ยว ประมาณอีกสักเดือนหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ พอดี กันสั่นแบตหมดก็เลยได้ถือกล้องเอาเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามแล้วก็รับชมนะเผื่อใครที่เจอปัญหาทุเรียนแบบนี้อยู่แล้วอยากจะ ฟื้นต้นนะครับ อยากจะฟื้นต้น เดี๋ยวเรามาตามกันเลยนะครับ ผมจะพาทำตั้งแต่กระบวนการแรกเลย เนี่ยคลิปเนี่ยเป็นคลิปแรกรู้แล้วใช่ไหมครับว่าผมทำอะไรบ้างหนึ่งพรวนดินเปลี่ยนหัวน้ำสองเสริมธาตุรวมแล้วก็ เติมอินทรีย์วัตถุนะครับ นี่ที่เราทำกันนะ ครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาขยายใบกัน ใครที่ชอบใบใหญ่นะครับใครที่ชอบใบใหญ่ข้างหน้าเดี๋ยวเรามาขยายใบกัน เอาใบอลังการเท่าฝ่ามือเลยเผื่อใครชอบนะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับสวัสดีครับ